ที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือครีมนะคะ บำรุงผิวนะคะ เนื้อครีมจะเป็นเนื้อเนียนมากนะคะ แล้วก็หอมอ่อนๆนะคะ เป็นครีมโสมมะพร้าวนะคะ แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันพิสูจน์นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเป็นซีซั่นสามนะคะ ผสมคอลลาเจนเข้าไปด้วยนะคะ ก็จะมีโสม หลักๆก็จะมีโสมนะคะ โสมก็ช่วยบำรุง ผิวพรรณอยู่แล้วช่วยรักษาแผลด้วยเนาะนะคะ จากแตกจากการริ้วรอยจากการแตกลาย หรือ ผิวดำแดด หรือผิวที่ ผิวที่ เกิดจากน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ จากเราที่เกิดน้ำเหลืองไม่ดีแล้วมีแผลเป็นแผลเป็นเป็นผิวไม่เรียบเนียนนะคะ ยังไงก็แล้วก็ขาวไวนะคะ ขาวไวขาวไวภายในเจ็ดวันนะคะ ผิวแล้วก็น้ำมันจะเป็นหอมอ่อนๆนะคะ หอมจากสมุนไพรนะคะ หลายๆตัวนะคะ รวมกันนะคะ หอมอ่อนๆนะคะ คนที่ผิวแตกลายหรือว่า ผิวแตกลายหรือว่าท้องนะคะเพิ่งคลอดบุตรหรือว่าผิวที่ไม่เรียบเนียนต้องการผิวขาว เนียนนุ่มนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะคะ พี่ตุ๊กตา ชอบชอบจริงๆค่ะ แล้วก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆวันนี้นะคะ พี่ตุ๊กตาจะมีโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะทำให้นะ หนึ่งกระปุกนะคะหนึ่งกระปุกก็น้ำหนักห้าร้อยกรัมนะคะ หรือครึ่งกิโลนั่นเองนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะมาให้โปรโมชั่นในวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ก็แคปได้เลยนะคะ ใน เอ หนึ่ง นะคะ เอ หนึ่ง อ่า เอ หนึ่ง เท่ากับกี่ชุดก็ว่ากันไปนะคะ สองร้อยนะคะ ในราคานะคะ ห้าสิบกรัมหรือครึ่งกิโลนั่นเอง สองร้อย เก้าสิบ บาท แถมสบู่คูต้าคอลลาเจน คูต้าก็ทำให้ขาวอยู่แล้วนะคะ คอลลาเจนแท้นะคะ ก็แถมให้เพื่อนๆไปเลยนะคะ หนึ่งก้อนนะคะ หรือเพื่อนๆบอกว่าไม่พอจะเอาคู่นะคะ ถ้าแพ็คคู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็แถมสบู่อีกหนึ่งก้อนนะคะ แถมสบู่อีกหนึ่งก้อน สบู่คูต้าคอลลาเจนนะคะ พร้อมเอ่อ ครีมทาผิว ครีมบำรุงผิวนะคะ โสมมะพร้าวนะคะ โสมมะพร้าวนะคะ มีคอลลาเจนด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสาร มีสารสกัดจาก บำรุงผิวอีกทั้งหมดรวมแล้ว สิบเอ็ด ชนิดนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะมาโปรโมชั่นให้นะคะ วันนี้นะคะ ขนาด ห้าร้อย กรัมนะคะ สองกระปุก สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมสบู่คูต้าคอลลาเจนอีกหนึ่งขวดนะคะ อีกหนึ่งกล่องนะคะ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก้อนนะคะ ยังไงวันนี้พี่ตุ๊กตาก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ F เอ สอง นะคะ เอ สอง ชุดสอง ชุดคู่ก็คือ เอ สอง สี่ร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีนะคะ อันนี้ เอ หนึ่ง นะคะ สองร้อยเก้าสิบ จัดส่งฟรีเช่นกันนะคะ แถมสบู่หนึ่งก้อนเหมือนกันนะคะก็วันนี้พี่ตุ๊กตาก็มาฝากเพื่อนๆเท่านี้นะคะก็ ลากันไปด้วย ให้เห็นเนื้อครีมนะคะเนื้อครีมแบบ เอ่อเนียนนุ่มนะคะอันนี้ใช้ดีจริงๆพี่ตุ๊กตาใช้อยู่นะคะอันนี้พี่ตุ๊กตาก็บ๊ายบายนะคะเออถ้าสนใจก็ทักมาเลยนะคะตาม ลิงก์ไลน์หรือเบอร์โทรที่พี่ตุ๊กตาให้ไว้นะคะทั้งหน้าเพจแล้วก็ เพจ Facebook แล้วก็ หน้า YouTube นะคะ YouTube ร้านเสริมสวยTUKTA SALON & BABER เพจร้านเสริมสวยTUKTA SALON & BABER แล้วก็อันนี้ก็ทำลายนะคะทำลายนะคะอยู่ทำลายทักไลน์มาได้เลยหรือเมมเบอร์โทรเข้ามาในลิงก์ไลน์พี่ตุ๊กตาแล้วก็ทักส่งของได้สั่งของได้เลยนะคะวันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ให้เห็นหน้าอีกทีหนึ่ง สั่งมาเลยนะคะ